สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับ Knack Chira Channel แต่ว่าวันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ หัวข้อคลิปและปกคลิปแน่นอนว่าเราไม่ได้มารีวิวหรือว่ามาทำอะไรที่เกี่ยวกับ beauty นะคะ ซึ่งถ้าใครที่ไม่เคยตามช่องแน็กมาก่อนค่ะ ปกติเราทำเกี่ยวกับรีวิวเครื่องสำอางนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามากันกับคอนเทนต์ทำห้องใหม่จ้า ดีใจมาก แต่ว่าส่งเสียงดังมากไม่ได้ เพราะว่าทุกคนในบ้านนอนกันหมดแล้วนะคะ คือก่อนหน้านี้แน็กเคยทำห้องไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนของแน็กนะ มี2คลิปด้วยกันนะคะ สามารถไปย้อนดูกันได้ แต่ทีนี้เราลามมากันที่ห้องนั่งเล่นแล้วนะคะทุกคน คือไม่ใช่ว่าเราเสพติดการทำห้องหรือว่าอะไรนะ แต่ทีเนี้ยมันมีเหตุผลอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเกริ่นก่อนเนาะว่าทำไมแน็กถึงทำห้องนั่งเล่นใหม่นะคะ เหตุผลที่แน็กทำห้องนั่งเล่นใหม่เนี่ย เพราะว่าแน็กต้องการพื้นที่ในการถ่ายคลิปมากยิ่งขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ยแน็กจะชอบถ่ายคลิปในห้องนอนของแน็ก ซึ่งแน็กก็พยายามเปลี่ยนหลายๆมุมนะ ไม่ว่าจะเป็นมุมหนังสือ มุม โชว์ของดอย มุมเตียงของเรา คือเราวนเวียนอยู่ในห้องนอนอะแบบหลายมุมแล้ว คือฉันแบบไม่ไหวแล้ว ฉันอยากให้คลิปของตัวเองมีความหลากหลายของ background มากยิ่งขึ้น กลัวคนดูเบื่อนั่นนู่นนี่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วพอเราจะมาถ่ายห้องนั่งเล่นก็ถ่ายไม่ได้ เพราะว่าห้องมันรกมาก แล้วก็แสงไม่ได้เลย คือแสงแบบ มานึกออกไหมผ้าม่านสีฟ้าถ่ายออกมาหน้าก็จะมีความอมฟ้าอมเขียว แล้วก็ของรกเอย background คือ ไม่ได้ ฉะนั้นแน็กเลยตัดสินใจที่จะทำห้องนั่งเล่นใหม่นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแน็กก็คิดไว้นานแล้วว่าจะทำแต่ก็ไม่ทำสักทีนึง เพราะว่าเราติดปัญหาหลายอย่าง ก่อนหน้านี้แน็กก็มีความคิดว่า ยังไม่อยากทำเพราะว่าเราอยากจะรอทำทีเดียวตอนได้บ้านใหม่เลยอะไรอย่างนี้ดีไหม เพราะว่าถ้ามาทำตอนนี้เดี๋ยวสักพักเราอาจจะมีบ้านใหม่ ซึ่งพอมาคิดทบทวนอีกทีหนึ่งแน็กเธอแบบมโน เธอเงินเธอไม่ได้เยอะขนาดนั้น มันอีกนานมากๆกว่าเธอจะมีบ้านใหม่เป็นของตัวเอง กว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยรอจนรากงอกนะคือเธอจะอยู่กับห้องนั่งเล่นที่แบบว่าอึมครึมต่อไปไม่ไหวแล้ว ฉะนั้นเธอต้องทำตอนนี้นะคะ ก็เลยจัดการนะคะ จัดห้องใหม่สักทีหนึ่งนะคะ ในที่สุดเราก็ลงมือทำแล้วนะคะ แต่ว่าบอกก่อนนะว่า มันยังไม่ได้เสร็จ 100% นะคะ อันนี้น่าจะประมาณสัก 70% ได้ คือมันยังเหลือในเรื่องของการตกแต่งแล้วก็ยังมีบางมุมที่มันยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ่ายคลิปนี้ไปได้อีกแบบนึง อีกคลิปนึงที่เป็น EP 2 อาจจะเป็นห้องที่มีความเปลี่ยนแปลงอีกแบบนึงก็ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับของที่มาแล้วก็อารมณ์ในตอนนั้นว่าเราอยากจะจัดแบบไหน แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าเราทำอะไรบ้างและมี ของตกแต่งอะไรบ้างที่เพื่อนๆสามารถซื้อตามได้อะไรแบบนี้นะคะ มีไอเดียตรงไหนมุมแต่ละมุมมันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาพูดถึงขั้นตอนก่อนว่าทำอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลย แน็กมีการทำสีห้องนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรมาก เพราะว่าก่อนนี้เนี่ยมันก็เป็นสีขาวอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีบางมุมที่มันไม่ได้ขาวแบบขาวซะทีเดียวนะคะ พ่อแน็กก็ทาสีเสร็จให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีมุมตรงหิ้งพระนะคะที่ของเยอะมาก มีรูปภาพมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะ แล้วแน็กก็ไม่ได้ถ่ายก่อนหน้านี้ไว้อีกแล้วนะคะ เพราะว่า คือเหมือนเราบอกพ่อว่าเดี๋ยวจะทำห้องใหม่นะ เดี๋ยวพ่อเก็บพวกหิ้งพระนั่นนู่นนี่อะไรอย่างนี้นะ แต่ก็ไม่คิดว่าพ่อจะเก็บไปเลย เก็บแบบเก็บเร็วมาก เหมือนแน็กไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะพอกลับมาบ้านปุ๊บอ่ะ พ่อทำเสร็จแล้วอะตรงมุมนั้นอะคือพ่อเอาหิ้งพระออกแล้วก็เอารูปภาพเอาอะไรออกหมดเลยนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้มี before อะไรมากมายนะจ๊ะ นอกเหนือจากทาผนังแล้วก็มีในส่วนของการทำไฟนะคะ ไฟเนี่ยก่อนหน้านี้มีประมาณ3ดวง4ดวงอ่ะมี4ดวงนะคะ มีโคมไฟด้วย แต่ มันก็ยังไม่สว่างนะคะ <laughs> เพราะว่าด้วยความที่ห้องมันมีความกว้างอ่ะ มันมีความยาวอะไรอย่างเงี้ยแสงก็อาจจะไม่ทั่วถึงเท่าไหร่ เราแนบเป็นคนที่ทำคลิปเกี่ยวกับ beauty เราก็ต้องการห้องที่สว่างมากๆ เพื่อให้ได้เห็นสีชัดเจน เห็นผลิตภัณฑ์ชัดเจนนะคะ ก็เลยต้องการไฟที่เยอะมากๆนะคะ จาก4ก็ตอนนี้เนี่ยมี7ดวงในห้องนะคะ ต้องขอขอบคุณพ่อมากๆเลยที่พ่อแน็กเนี่ยเป็นคนที่เป็นช่างมาอยู่แล้วอะแล้วทำไฟให้หมดเลย เดินไฟนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย มีการเปลี่ยนหลอดไฟใส่รังโคม มีการแบบว่าเดินสายไฟบนเพดานคือแบบโอ้นะคะ
เดี๋ยวเริ่มจากแสงสีขาวก่อนเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือแสงสีขาว
ค่ะ
เพิ่มแสง
อันนี้คือสว่างสุดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยังเราต้องกดตรงนั้น โอเคสว่างเสร็จแล้วสำหรับสี warm นะสว่างสุดแล้ว
ค่ะ ขอดูสว่างของสีขาวนะคะ สว่างสุดของสีขาว
สว่างสุด
สุดๆไปเลยนะคะ อันนี้ต้องยกเครดิตให้พ่อแน็กนะ เพราะว่าถ้าไม่มีพ่อแน็กเนี่ย แน็กต้องจ้างช่างเท่านั้น เพราะว่าแน็กก็ทำพวกงานไฟไม่เป็นเลย คือ ไม่เป็น กลัวไฟช็อตตายนะคะ คือถ้าขึ้นไปบนเพดานปุ๊บ ก็มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าเสียได้ตั้งแต่ตรงนั้นนะคะ มีไฟฝังเพดาน มีไฟหลอดธรรมดานะคะ แล้วก็เอาโคมไฟอันเก่าออก ซึ่งโคมไฟอันเก่าอ่ะมันเป็นโคมไฟสีเหลืองว่าเหลืองอลาม อันนั้นน่ะแน็กเถียงกับพ่อนานมากว่าจะเอาออก มันสวยยังไงพ่อ
สวยความสีทอง หมายถึงความรุ่งเรือง
สีทอง
ไฟแบบพ่อต้องเอาออกมันไม่เข้ากับอะไรในบ้านนี้เลยพ่อต้องเอาออกอะไรเงี้ยคือเราคิดธีมไว้แล้วว่าเราต้องการความแบบเรียบๆแต่ว่าโคมไฟอันนั้น มันเอิกกระเลิกมาก <laughs> ต่อมานะคะเราก็มาจัดการกับผ้าม่านอันเก่าที่เป็นผ้าม่านสีฟ้า แบบ ฟ้ามากแล้วเป็นแบบว่าผ้าเหลือบๆแบบสมัยก่อนอะซึ่งเราไม่อินเราไม่ชอบใช่ปะเราก็เอาออกนะคะเราก็ไปซื้อผ้ามาไปซื้อผ้าจากร้านที่เขาขายผ้าเหมือนแบบว่าพาหุรัดอะไรแบบนี้นะแต่ว่าแนไม่ได้ไปซื้อที่พาหุรัดนะแนไปซื้อที่นาเกลือนะคะก็จะมีร้านขายผ้าอยู่เราก็ไปเลือกผ้ามาแล้วเราก็ถามเขาว่าอยากได้ผ้ามาทำผ้าม่านเขาก็ให้ผ้านี้มานะคะเป็นผ้าสีขาวก็แนกให้แม่มาเย็บให้นะคะแม่แนกก็ นั่นแหละงานฝีมือมาแล้วจ้าเย็บผ้าอะไรเงี้ย
อะไรอุบาทเธอต้องไปเติมแป้งก่อนเหรอถึงจะถ่ายได้
ใช่ ไม่ใช่อุบาทที่กูไม่ทำแล้ว เหมือนเหลือเกิน
มันไม่เห็นหน้าซะหน่อยถ่ายตั้งไกลเมียพ่อต้องสวยเหรอถึงจะถ่ายได้
ใช่ต้องเลิศเลอ perfect
แล้วกล้องก็ไม่ได้ซูมใกล้หน้าเลยนะก็ถ่ายไกลๆให้ตัวเองมาติดหน้าต่างเฉย
ก็จะได้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูสักนิดนึง เนี่ยก็เป็นผ้าม่านสีขาวเรียบๆให้ห้องของเรามีความเรียบร้อยที่สุดไม่เอิกกระเลิกไม่มีความแบบตกใจผ้าม่านอะนึกออกปะแบบเฮ้ยผ้าม่านอะไรเนี่ยสีอะไรทำไมมันโดดเลยขนาดนี้นะคะไม่ค่ะเราจะเอาให้ผ้าม่านเป็นสีขาวเข้ากับสีกำแพงอะไรอย่างนี้นะจ๊ะทีนี้มาต่อกันที่มุมด้านนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราย้ายกล้องไปที่มุมนู้นนะคะมากันที่มุมนี้นะคะจะเป็นมุมก่อนที่เราจะออกไปนอกบ้านใช่ป่ะเนี่ยก็เลยให้เป็นมุมสำหรับการแต่งตัวทำผมนั่นนู่นนี่นะคะมีกระเป๋า นั่นนู่นนี่วางนะคะ จริงๆมันจะต้องมีกระจกตรงนี้นะทุกคนเป็นกระจกวงกลมใหญ่ๆนะคะซึ่งเราสั่งไว้เรียบร้อยแล้วแต่คือของยังไม่มาจ้ะของมาช้ามากส่ง จำไม่ได้ว่าสั่งวันไหนแต่ว่าของไม่มานะคะก็เลยไม่ทันที่จะมาติดตั้งนะคะจริงๆมันต้องมีกระจกนะทุกคนและจะมีตู้ตรงนี้นะคะตอนแรกเนี่ยแนทคิดไว้ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบนั่งได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เท่าที่เราดูมาราคาค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็มันอาจจะแบบเก็บของได้ไม่เยอะอะไรเงี้ยซึ่งของของเรามันเยอะนะคะการที่เรามีตู้แบบนี้เนี่ยมันก็จะเก็บพวกเขาเรียกอะไรพวกหวีพวกที่เครื่องทำผมอันใหญ่ๆลุงลังอะไรเงี้ยไว้ในเก๊ได้มันทุกอย่างมันก็จะดูเรียบร้อยดีอะไรแบบนี้เวลาใช้งานก็ค่อย หยิบขึ้นมาใช้นะคะและตู้อันนี้เนี่ย แน็กซื้อมาจากอีเกียนะคะเป็นตู้แบบเดียวกับในห้องนอนของแน็กนะและจริงๆแล้วแน็กจะซื้อเป็นสีดำนะคะเรามี draft ไว้ด้วยนะก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาที่แน็กจะทำห้องต่างๆเนี่ยแน็กจะมีภาพในหัวแล้วนะก็ไป search รูปของอะไรเงี้ยมา retouch ใส่ให้เห็นภาพว่ามันจะได้ประมาณนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตู้เนี้ยเราจะใช้เป็นสีดำให้มันเข้ากับประตูตรงนี้แต่ทีเนี้ยสีดำมันแพง มันแพงกว่าสีขาวทุกคนมันแพงกว่า 1,000 ซึ่งเราแบบ ประหยัดเราต้องประหยัดก็เลยซื้อสีขาวมานะคะก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าสีขาวมันไม่โอเคค่อยมาทาสีก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามาวางแล้วมันก็ได้อยู่อะไรอย่างงี้นะคะแล้วจะมีต้นลิ้นมังกรที่เราเอามาตกแต่งนะจริงๆนะจะวางไว้ที่พื้นนะคะแต่รู้สึกว่าต้นมันเตี้ยไป ถ้าซื้อต้นใหญ่เนี่ยต้นใหญ่ก็ราคาแพงมากแบบต้นใหญ่สูงๆเลยใช่ป่ะอันนี้เรามีงบน้อยนะคะเราก็เลยวางใส่กับเก้าอี้อันนี้ซึ่งมันเป็นเก้าอี้ที่จริงๆไม่ได้มีแผนว่าจะวางเก้าอี้ตรงนี้เลยนะแต่ว่าเก้าอี้ตรงนี้เนี่ยเหมือนพ่อแน็กเอามาเหยียบสำหรับทำอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วพอวางปุ๊บเอ้ยมันก็สวยดีนี่หว่ามันก็เข้ากับไอ้ตรงนี้นะคะที่เป็น มันคืออะไรนะเดี๋ยวที่ห้อยพวงกุญแจสีมันเป็นสีไม้อะไรเงี้ยก็จะได้แบบว่ามีความได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่บางทีเราอาจจะเปลี่ยนเก้าอี้ก็ได้นะคะเป็นเก้าอี้แบบนึงเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยไม่ชอบบอกว่าเก้าอี้ไม่สวยแล้วก็โอเคได้เดี๋ยวขอมีตังค์ก่อน <laughs> คือนี่เป็นคนจ่ายไงใจเย็น โอเคพอจบมุมนี้แล้วนะคะเราก็มากันที่มุมนี้ค่ะทุกคน นี่เลยอุ้ยตายแล้วเขินพัดลมเลย <laughs> จริงๆพัดลมนี้ไม่ได้อยู่ห้องนี้นะคะแต่ว่าเราเอามาเปิดไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ร้อนมากไม่ได้เปิดแอร์นะเรามาดูกันที่มุมนี้กันดีกว่าค่ะนี่นะจ๊ะ จะเป็นมุมสำหรับ วางของนะคะมีมุมกระจกไม่ใช่มุมกระจกสิ <laughs> ตู้กระจก ไว้โชว์ของจ้า นี่เลยคือเราคิดไว้ว่าตู้กระจกนี้เนี่ยฉันจะเอามาโชว์ figure โชว์พวกว่าโมเดลต่างๆแล้วเราก็ pre เรียบร้อยแล้วนะคะมีพี่ฮอกแล้วก็มีกิยูซึ่งยังไม่มามาทีปีหน้านะคะแต่ว่าพี่ฮอกเนี่ย จะมาแล้วแต่ยังไม่มาคือมาถึงพรุ่งนี้ไม่ทันด้วยก็ไว้ดูคลิปหน้าละกันนะว่าพี่ฮอกของเราเนี่ยจะหล่อแค่ไหนแบบฉันแค่เห็นตัวอย่างเอาบอกตามตรงเลยนะแน็กไม่ใช่ main พี่ฮอกแต่เห็นรูปในเน็ตแล้วรู้สึกว่า figure มันสวยคือปีกคุณพี่เขาแบบ ความกระเทยอะกระเทยชอบปีกเข้าใจไหมคือฉันชอบปีกพี่เขามากปีกเขาคือมีความปังถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ main แต่สวยฉันก็ซื้ออะไรแบบนี้นะคะตอนนี้ก็เลยวางอะไรโบโบเบ้เบ้เอามาวางไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะส่วนชั้นวางอันนี้นะคะแน็กซื้อมาจาก Shopee นะราคาประมาณ500ได้นะคะรวมส่งแล้วอะไรแล้วก็น่าจะ500กว่าๆแล้วเนาะเป็นสีขาวนะตอนแรกเนี่ยแน็กจะซื้ออีกแบบหนึ่งที่มีความสูงแล้วก็กว้างกว่านี้นะคะ150คูณ150แต่ว่าทีเนี้ยแน็กมีความรู้สึกว่าถ้ามันสูงอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนที่กั้นห้องใช่ปะตอนแรกแน็กอยากได้แบบที่กั้นห้องเลยนะประมาณเนี้ยแบบสูงขึ้นมาประมาณนี้นะคะก็จะมีความแบ่งเป็นสัดส่วนได้ดีว่าตรงนี้คือมุมตรงนี้แล้วก็เป็นมุมสำหรับดูทีวีทีนึงแต่คิดไปคิดมานะรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าที่กั้นมันสูงเนี่ยมันทำให้ห้องของเราดูแคบลงอ่ะคือมันเป็นสัดส่วนแหละแต่ว่ามันจะดูไม่กว้างและอยากให้ห้องนั่งเล่นมันดูมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันว่าเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเห็นทีวีเลยอะไรแบบเนี้ยมีความ เห็นหมดทุกอย่างนะคะก็เลยไม่ได้ซื้อแบบสูงมานะก็เลยเนี่ยได้มาเป็นแบบนี้นะคะนี่สูงประมาณโซฟาพอดีเลยทุกคนนะ และของที่เราเอามาวางในตอนนี้นะคะก็เป็น <laughs> กล่องดอยนะคะเป็นกล่องเนนดรอยนะจ๊ะซึ่งจริงๆเราไม่ได้มีแผนจะวางกล่องดอยนะคะเรามีแผนจะวางไว้พวกของตกแต่งพวก เขาเรียกว่าอะไรนะหนังสือนะคะซึ่งแนทเป็นคนที่ไม่อ่านหนังสือก็เลยไม่มีอะไรมาวางไว้ตรงนี้ <laughs> คิดว่าเราน่าจะไปซื้อหนังสือมือสองไม่ก็พวก mock up หนังสือมาใช้ในการตกแต่งนะแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปซื้อนะคะ <laughs> ก็เลยใช้กล่องดอยเนี่ยมาวางตกแต่งไว้ก่อนนะเดี๋ยวพอได้ของตกแต่งอะไรแล้วเนี่ยเราก็จะเก็บกล่องดอยไว้ในลิ้นชักอย่างดีนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยกล่องดอยฝุ่นจะเกาะได้และมีตรงนี้เป็นถังขยะนะคะถังขยะจริงๆอะ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะวางอะไรไว้ตรงเนี้ยคือเหมือนตรงนี้มันโล่งเห็นไหมทุกคนแน็กอะอยากได้ชั้นวางที่กว้างกว่านี้นะให้มันปิดโซฟาพอดีแต่หาไม่ได้จริงแน็กพยายามหาแล้วพยายามหาแบบหาแล้วแต่ก็ไม่ได้นะคะเลยก็เลยเอา ถังขยะเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ก่อนจริงๆเดี๋ยวเราคงจะหาอะไรที่มันมีความสูงกว่านี้มีความเข้ากันมากกว่านี้มาวางปิดหลังโซฟานะคะแต่ว่าอันเนี้ยแก้ไขด้วยการวางถังขยะไปก่อนเนาะและมากันที่มุมสำหรับนั่งนะคะมุมโซฟาไว้ดูทีวีต่างๆนะ
คือโซฟาของแน็กเนี่ยมันเก่าแบบค่อนข้างเก่าแล้วแหละนะเพราะว่ามันก็ใช้มานานแล้วนะคะนี่นะ เห็นสภาพไหม <laughs> มีความแบบว่าแอบหลุดแล้วอะไรแล้วแต่ว่าถ้าให้ซื้อโซฟาใหม่เนี่ยมันจะ แบบโอ้โหเป็นหมื่นอะนะคะงบเอยอะไรเอยคือบานปลายนะจ๊ะฉะนั้นเนี่ยก็เลยซื้อ ที่คลุมโซฟามานะคะ
นี่มันจะเป็นผ้าประมาณนี้โอ้ยผ้านุ่มเลยน่ารัก ที่แน็กเลือกเป็นผ้าคลุมสีดำนะคะเพราะว่ามันจะได้เข้ากับเจ้าตัวตู้แล้วก็ตัวโต๊ะด้วยเลยนะคะแต่ทีเนี้ยมันมีปัญหาตรงที่ว่าผ้าคลุมของเราเนี่ยจะสังเกตได้เลยนะว่ามัน เห็นไหมคลุมได้ไม่หมดซึ่งอันเนี้ยแน็กพยายามแล้วจริงๆที่จะหาไซส์ใหญ่ที่สุดแต่ว่าเนี่ยคือไซส์ใหญ่ที่สุดที่แน็กหาได้แล้วนะคะก็เลย เอาเป็นว่าช่วยมองข้ามตรงนี้ไปด้วยแล้วกันนะเอาแบบว่า ถูๆไถๆไปก่อนนะคะส่วนหมอนอันนี้เราก็ซื้อมาเพื่อที่แบบว่าคือเราแค่ต้องการหมอนสีเขียวเพื่อให้มัน relate กับต้นไม้ที่เราจะตกแต่งตรงทีวีนะคะก็เลยซื้อลายอะไรก็ได้ที่เป็นสีเขียวนะ
มุมทีวีนะคะนี่เลยตรงนี้เนี่ยแน็กได้ทำชั้นวางไว้นะสำหรับใส่ต้นไม้เยอะๆเลยนะกะว่าจะใส่มันเยอะๆเลยให้มันดูเขียวให้มันดูสบายตานะคะตกแต่งให้มันดูเป็นธรรมชาติแต่ถามว่าธรรมชาติไหมก็ไม่เพราะว่าเป็นต้นไม้ปลอม <laughs> อ่ะมาตรงนี้นะคะก็จะมีแบบว่าของตกแต่งต่างๆนะคะเป็นของสะสมของพี่ชายแน็กเองนะก็คือDVD เซนเซย่าของเขาซึ่งเขาชอบมากเขาชอบเรื่องนี้มากจริงๆนะและจะมีหนังสือการ์ตูนของเขานะคะมีก้อนเมฆน้อยๆที่แน็กเคยซื้อมาจากที่จตุจักรนะแล้วมีปฏิทินเจยอนด้วยค่ะและจะมีอันเนี้ยที่เป็นของตกแต่งนะคะเป็นต้นกระบองเพชรที่แน็กซื้อมาจากอีเกียเป็นเซต3ชิ้นราคา199 บาทซึ่งมันน่ารักมากๆและมีเทียนหอม ยี่ห้อนี้หอมมาก นี่ทุกคน มันหอมมากจริงๆชอบมากเลยนะซื้อได้ที่นี่ค่ะ นี่นะคะ เลิศปัง พูดมาตั้งนานพูดจนมาจะท้ายคลิปแล้วแต่ว่าแน็กลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะทุกคนคือลืมขั้นตอนนี้ไปได้ยังไงอ่ะเป็นขั้นตอนแรกๆที่แน็กทำเลยนะคะอ่ะก็นอกเหนือจากการทาผนังห้องแล้วทำผ้าม่านทำไฟอะไรแล้วใช่ไหมตกแต่งห้อง แน็กได้มีการทาสีประตูนะคะแล้วก็ทาสีตู้ด้วยเลยนะประตูก่อนอันนี้เนี่ยมันจะเป็นประตูสี เขาเรียกชื่อสีอะไรมะฮอกกินีหรอ <laughs> ไม่รู้มันคือสีอะไรเป็นสีน้ำตาลแดงซึ่งแบบเราไม่ชอบเรารู้สึกว่ามันเป็นสีแบบสีที่ไม่ถูกกับเราอะรู้สึกว่ามันดูเก่าสำหรับเรานะคือบางคนอาจจะชอบก็ได้นะไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าส่วนตัวของแน็กอะแน็กรู้สึกว่ามันเก่ามันไม่เข้ากับห้องอะไรอย่างนี้นะคะแน็กก็เลยขอพ่อทาสีประตูนะและมีสีตู้ที่อยู่ไว้วางทีวีนั่นแหละก่อนหน้านี้มันก็เป็นสีเดียวกับสีประตูเป็นสีน้ำตาลแดงๆซึ่งอย่างที่บอกเราไม่ชอบมันไม่เข้าอะไรเงี้ยจริงๆอะแน็กอยากทาสีขาวด้วยซ้ำนะแต่ว่ากำแพงมันสีขาวแล้วแล้วถ้าทามันอาจจะแบบไม่ได้เด่นเท่าไหร่แม้มันจะดูกลืนไปหรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยห้องนอนของแน็กก็ทำเป็นโทนสีขาวแล้วฉะนั้นแน็กก็เลยอยากได้ห้องนั่งเล่นที่มีความเป็นสีดำมากยิ่งขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะก็เลยเลือกที่จะทาสีดำนะ พอทาไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันดูดีขึ้นสำหรับเรานะคือชอบมากเลยแต่ข้อเสียก็คือด้วยความที่มันเป็นสีดำเนี่ยเวลาฝุ่นเกาะปุ๊บมันก็จะเห็นค่อนข้างที่จะชัดฉะนั้นเราก็ต้องทำความสะอาดบ่อยหน่อยนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับขั้นตอนในการทำห้องคร่าวๆของแน็กนะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาพูดถึงนะคะว่ามีส่วนไหนบ้างที่เรายังทำไม่เสร็จนะคะแล้ว EP ต่อไปเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างนะคะแน่นอนว่าอย่างแรกนะคะชั้นวางตรงนี้เลยคือมันยังโล่งมากๆแน็กตั้งใจไว้ว่าเราจะเอาต้นไม้เนี่ยมาวางไว้เยอะกว่านี้ให้มันมีความแบบว่าสบายตาเนาะเนี่ยมีไอ้ห้อยๆอะไรเงี้ยตอนนี้คือนางยังขนส่งอยู่นะคะใช้เวลานานอยู่ของยังไม่มานะและจะมีตรงนี้ที่เราอาจจะติดรูปก็ได้อันนี้ยังไม่แน่ใจนะคะส่วนกำแพงฝั่งนี้นี่เลยเป็น ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นที่เราไว้ใช้ทำผมใช่ไหมมันจะมีกระจกนั่นนู่นนี่อะไรแบบนี้นะคะตอนนี้เนี่ยกลายเป็นกำแพงโล่งแบบโล่งขาวไปเลยซึ่งแน็กก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะทำอะไรตรงนี้นะคะอาจจะติดรูปภาพก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นโซนอะไรสักอย่างคือเรายังไม่รู้เหมือนกันนะหรือว่าจะปล่อยขาวก็ได้ให้มันดูคลีนๆยังไม่ตัดสินใจนะคะต่อมาจะมีตรงนี้ ที่โล่งมากแบบ เป็นมุมที่ไม่มีอะไรเลยนะคะตอนแรกเนี่ยแน็กจะวางพวกเขาเรียกอะไรนะตู้กระจกแล้วก็ไอ้ชั้นหนังสือนี้แหละแต่ว่าทำไปทำมาแผนมันเปลี่ยนนะคะกลายเป็นว่าเรามาวางตรงนี้แทนนะคะตรงนี้ก็เลยโล่งแน็กก็เลยคิดว่าเราอาจจะทำเป็นมุมนั่งเล่นไหมหรือว่ามุมหนังสือหรือว่าเป็นมุมถ่ายรูปอะไรเงี้ยคือเรายังไม่มีไอเดียใดๆนะคะเลยปล่อยว่างไว้ก่อนนะคะ และมีตรงนี้อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะ ต้องติดกระจกค่ะเราจะต้องมีกระจกในการแบบว่าเช็คความสวยก่อนออกจากบ้านเนาะอะไรประมาณนี้นะคะและมีในส่วนของประตูมุ้งลวดนะคะที่เรายังทำไม่เสร็จนะตอนนี้พ่อแน็กกำลังจัดการขูดสีเก่าอยู่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยไอประตูตรงเนี้ยมันต้องมีประตูมุ้งลวดอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้เรายังทำไม่เสร็จนะ
โอเคค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปทำห้องของแน็กนะ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะมี EP 2 มาในเร็วๆนี้นะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะ อย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย